ครับผมวันนี้ผมจะพามาดูรถ EcoCar นะครับสายประหยัดทรงสปอร์ตนะครับโดนใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
D Auto.
ครับสวัสดีครับผมเซียวฟิวนะครับเดียวตุกยุทธคานะครับสยาม Nissan อุบลนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาดูเจ้า Nissan Almera นะครับ หนึ่งจุดสอง อี นะครับผม Sportech นะครับตัวนี้นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมครับผมสเปคเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมครับครับด้านหน้านะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผมเป็นกระจังหน้านะครับ V Motion นะครับผมเป็นโครเมียมนะครับสีโครเมียมนะครับมาพร้อมกับรูระบายความร้อนนะครับในห้องเครื่องนะครับแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้นะครับ Nissan นะครับเป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะครับผมแล้วมาพร้อมกับไฟหน้านะครับไฟหลังครับเป็นฮาโลเจนนะครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับผมมาให้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับสีของเขานะครับเป็นสีเดิมโรงงานเลยนะครับผมเป็นสีเทานะครับบอกเลยสีเดิมๆนะครับรถคันนี้ไม่มีชนไม่มีอะไรมาแน่นอนนะครับมาดูครับเขาให้สเกิร์ตรอบคันด้วยนะครับคันนี้แล้วก็มีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะครับผมยางของเขานะครับตัวนี้นะครับสองศูนย์ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับแต่งแม็กซิ่งแบบนี้ให้เลยนะครับผมบอกเลยว่าสายซิ่งต้องมีนะครับครับผมพามาชมครับกระจกนะครับมองข้างนะครับตัวนี้ยังไม่มีไฟเลี้ยวในตัวมาให้นะครับแต่ว่ามีตรงตัวถังมาให้แล้วนะครับมาพร้อมกับมือจับนะครับสีโครเมียมนะครับผมตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับในรุ่นนี้เจ้าของเดิมติดคิ้วศาสตร์มาให้ด้วยนะครับมาดูด้านหลังครับผมสปอยเลอร์มาให้นะครับจากโรงงานเลยนะครับผมมาพร้อมกับไล่ฝ้าหลังครับคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับด้านหลังของเขานะครับมีเซ็นเซอร์นะครับสามจุดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นเอกลักษณ์เลยตัวนี้จะเขียนว่า Sportech นะครับตัวนี้ไฟท้ายเขาก็จะประมาณนี้นะครับบอกเลยว่ารถคันนี้สวยเดิมๆเลยนะครับครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาพามาดูด้านในนะครับผมของตัวรถนะครับครับด้านในจะเป็นอ่าโทนสีดำนะครับผมเบาะผ้าของเขานะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับมาจากโรงงานเลยครับในคันนี้นะครับแล้วก็ระบบกระจกนะครับเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันแล้วนะครับผมสามารถปรับกระจกภายในตัวรถได้เลยนะครับครับผมแอร์แบ็กของเขานะครับระบบความปลอดภัยจะมีให้มาคู่หน้าสองลูกนะครับผมตัวนี้นะครับระบบเครื่องเสียงนะครับต่อได้นะครับ ซี ดี นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็ ยู เอส บี นะครับระบบแอร์ของเขาเป็นระบบ manual นะครับผมระบบชุดเกียร์ของเขานะครับตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์ ซี วี ที นะครับแล้วก็มีปุ่มสปอร์ตมาให้ด้วยนะครับในรุ่นนี้พิเศษมากเลยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับไฟอ่านหนังสือนะครับผมไปในห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวผมพามาดูไมล์นะครับว่าเท่าไหร่คันนี้ ครับผมไมล์ของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับน้อยมากเลยครับคันนี้เจ้าของเดิมใช้ดีมากนะครับแล้วก็พวงมาลัยของเขาเป็นแบบสามก้านนะครับครับมาพร้อมกับพรมนะครับเจ้าของเดิมเขาให้ติดตั้งพรมมาให้ด้วยนะครับในตัวนี้นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับสครับเพจนะครับกันรอยมาให้ด้วยนะครับในตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวผมพาไปชมผู้โดยสารตอนหลังนะครับผม ครับผมผู้โดยสารตอนหลังของเขานะครับบอกเลยว่ามีที่พักแขนให้ด้วยแล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับที่วางแก้วของเขามีให้หลายจุดเลยนะครับในรุ่นนี้แล้วก็เฮดรูมเขาค่อนข้างสูงนะครับบอกเลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างตัวรถนะครับว่าจะเป็นยังไง ครับผมผมพามาดูเลยนะครับโครงสร้างในตัวรถคันนี้นะครับบอกเลยว่าเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับผม เดิมทุกจุดนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ ครับผม อ่านี่ครับเดิมๆครับเดิมๆน็อตไม่มีขยับ เดิมโรงงานเลยนะครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ยครับน็อตน็อตเดิมๆเลยนะครับลูกค้า บอกเลยใครได้คันนี้ไปนะครับบอกเลยว่าแจ๋วเลย มาดูครับ บอกเลยว่าแถวอ่าเสา A กับเสา B ไม่มีชนครับผมเดิมๆเลย น็อตอะไรเดิมหมดทุกอย่างนะครับ นี่ครับ เดิมๆครับเม็ดอาร์ยังอยู่ครบ ครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องครับว่าเดิมขนาดไหนนะครับ ครับผมมาดูนะครับห้องเครื่องของเขานะครับดูฝากระโปรงครับน็อตฝากระโปรงน็อตยังเดิมอยู่นะครับเนี่ยสีเดิมเลยครับ ป้ายอะไรยังอยู่ครบนะครับนี่ครับ น็อตเดิมทุกอย่าง ครับผมตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขานะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับแรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะครับผมเครื่องอ่าสามสูบแถวเรียงนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับผมบอกเลยว่าเติมน้ำมันได้ อี สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับประหยัดมากครับคันนี้ ยี่สิบ กิโลลิตรนะครับบอกเลย ครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าราคานะครับป้ายแดงอยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทนะครับผมวันนี้นะครับผมไม่ขายนะครับผมผมขายเพียง สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทนะครับผมฟรีค่าจัดโอนพรบนะครับแล้วก็ประกันภัยให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครสนใจใน Almera EcoCar ในรุ่นนี้ครับสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม แปด ห้า หก แปด หก นะครับผมเซลฟิวนะครับจัดให้เลยนะครับผมแล้วก็แวะเข้ามาดูที่ดีออโต้กรุ๊ปยูสคาร์นะครับสยามนิสสันอุบลนะครับติดข้างกันเลยนะครับผมเจ้าของเดียวกันนะครับก็คลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ด้วยนะครับทางช่องทางที่ขึ้นให้นะครับผมแล้วก็คลิปหน้าผมจะพามาดูรถคันไหนเข้าใหม่ฝากติดตามด้วยนะครับครับผมสำหรับวันนี้นะครับเซลฟิวนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
D Auto.